บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ในหลักการของอิสลาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติแก่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ให้ทำการวิงวอนขอต่อพระองค์ให้มากๆที่เราเรียกภาษาอาหรับว่าอัดดุอา ดูอาต่ออัลลอฮ์ ดูอามากๆนะ ดูอาให้ฉันด้วยนะ ดูอาดูอาดูอานี่แหละเราเรียกว่าการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น หลักการอิสลามถือว่าเป็นอิบาดะห์ประเภทหนึ่ง อัดดุอาอูฮุวัลอิบาดะห์ การขอดุอานั้นเป็นเป็นอิบาดะห์ เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นการภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการหนึ่ง ที่เราจะใช้สิ่งนี้ ไปวอนขอต่อผู้ที่ตายไปแล้วไม่ได้ ไปวอนขอต่อพวก ยินพวกชัยฏอนไม่ได้ วอนขอต่อโต๊ะวลีหรือวอนขอต่อต้นไม้ก้อนหินท้องฟ้าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ไม่ได้ทั้งสิ้น ดูอาเป็นอิบาดะห์ ที่เราจะต้องสังกัดเรื่องการวอนขอนี้ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว ในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้ วะกอละร็อบบุกุม อุดอูนีอัสตะญิบละกุม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติว่า พระองค์ทรงตรัสว่าสู่เจ้าทั้งหลายจงวอนขอต่อฉัน อัสตะญิบละกุม และฉันจะเป็นผู้ที่ตอบสนองการวอนขอต่างๆของพวกท่าน ประเด็นก็คือว่าอัลลอฮ์ใช้ให้เราขอและพระองค์ก็จะตอบรับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรานะ ว่าเราจะวอนขอต่อพระองค์มากน้อยเพียงใด ท่านนบีนั้นบอกไว้ในหลายหะดีษว่า จงวอนขอดุอาวิงวอนต่ออัลลอฮ์ให้มากๆวอนขอต่ออัลลอฮ์ให้มาก ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ยิ่งขอมากเท่าไหร่ ยิ่งวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์มากเท่าไหร่อัลลอฮ์ยิ่งยิ่งชอบ ยิ่งมีความพึงพอพระทัยมากเท่านั้น ดังนั้น หน้าที่ของเราก็คือจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ประเด็นก็คือว่า หลังจากที่ผู้ศรัทธาวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเอ๊ะ ทำไมมันขอนานและทำไมจึงยังไม่ได้เลย อันเนี้ยเป็นปัญหาที่ผมถูกถามมากพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็จะต้องมาคิดต่อนะครับว่าในเมื่ออัลลอฮ์ใช้ให้เราขอและพระองค์ก็สัญญาว่าอัสตาญิบละกุมฉันจะตอบสนองอัลลอฮ์จะตอบรับการขอดุอา แปลว่าสำนวนกุรอานตรงเนี้ยถ้าคิดดีๆแล้วเนี่ยเออขอแล้วอัลลอฮ์น่าจะให้เลยขอแล้วอัลลอฮ์น่าจะให้เลยอัลลอฮ์สัญญาไง ฉันจะตอบรับการวิงวอนขอดุอาของพวกท่าน แต่ทำไมล่ะคนบางคนเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์แล้ว ก็ยังไม่ได้รับ ในสิ่งที่วอนขอต่อพระองค์ เนี่ยตรงเนี้ยเราก็ต้องคิดต่อเลย คิดว่าเออมันน่าจะมีสาเหตุอะไรหรือมันเป็นความเข้าใจของเราถูกต้องแล้วหรือยังที่เกี่ยวข้องบอกว่าจงขอที่แล้วฉันจะตอบรับสู่เจ้าทั้งหลายจงวอนขอนะแล้วอัลลอฮ์บอกว่าฉันจะตอบรับการขอของสู่เจ้า มันน่าจะมีอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือเป็นอะไรที่เราเข้าใจคาดเคลื่อนอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของการวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเด็นหนึ่งที่ผู้ศรัทธาควรที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือว่า ดุอาที่ที่เราขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบางที ขอแล้วได้เลย อันนี้มีหะดีษระบุไว้ชัดเจน ขอเดี๋ยวนั้นอัลลอฮ์ให้ภายในระยะเวลาที่เร็ว สามวันห้าวันสิบวันขอแล้วได้เลย อันนี้เป็นดุอาที่ดีที่สุด อันที่สอง ขอต่ออัลลอฮ์แล้ว อัลลอฮ์ให้ได้ในสิ่งที่ดีไปกว่านั้น ให้ได้สิ่งที่ดีไปกว่านั้นเราขออย่างหนึ่งอัลลอฮ์ให้เราได้อีกอย่างหนึ่ง เช่นเราขอต่ออัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ ขอได้โปรดให้ข้าพระองค์นั้นมีริสกีเพิ่มพูนขึ้นเถอะ ขออัลลอฮ์ได้โปรดประทานความมั่งคั่งร่ำรวยให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด อัลลอฮ์เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ดีสำหรับชีวิตของเราอัลลอฮ์ก็ให้สิ่งที่ดีกว่า ดีกว่าการมีริสกีที่เพิ่มพูน ดีกว่าความร่ำรวยที่พระองค์จะประทานให้ เช่น เมื่อเราขออยากที่จะได้รับความร่ำรวยแต่อัลลอฮ์ให้ ให้หัวใจของเราเนี่ยเกลียดความชั่วแล้วก็รักความดี อัลลอฮ์ให้ดีกว่า วอนขอต่ออัลลอฮ์อย่างหนึ่ง อัลลอฮ์ให้ในสิ่งที่ดีกว่า อันนี้ก็หมายความว่าอัลลอฮ์ตอบรับการขอดุอาของเราเช่นเดียวกัน ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ตอบรับ อันแรกขอยังไงให้อย่างนั้นเลยอันที่สองขออย่างไรให้ในสิ่งที่ดีกว่า หรือไม่ก็ ขอต่ออัลลอฮ์มากๆแล้วอัลลอฮ์ผันหรือผินเอาความไม่ดีออกจากชีวิตของเรานั่นก็หมายความว่าอัลลอฮ์ให้ในสิ่งที่ดีกว่า ผินไอความชั่วต่างๆ ผินบาลาต่างๆดึงเอาบาลาต่างๆออกไปจากชีวิตของเราอันเนื่องมาจากเราขอดุอาต่อพระองค์มาก นั่นก็คือการตอบรับเช่นเดียวกัน หรือข้อที่สาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นผู้ อะไรล่ะเก็บสะสมดุอาของเรานี้เอาไว้ เอาไว้ตอบแทนในโลกอาคิเราะห์ก็ตอบรับเช่นเดียวกัน ดุอาที่เราจะขอต่ออัลลอฮ์บริสุทธิ์ใจต่อพระองค์เหลือเกินทำตัวถูกต้องดีเหลือเกิน เป็นยังไงอัลลอฮ์เก็บสะสมเอาไว้สะสมเอาไว้เก็บเอาไว้เป็นคุณงามความดีที่อัลลอฮ์จะตอบแทนให้แก่ผู้ขอในวันอาคิเราะห์ นี่ก็เป็นการตอบรับเช่นเดียวกัน ดังนั้นบางทีเรานึกไม่ถึงว่าอัลลอฮ์ตอบรับแบบไหนให้แก่ชีวิตของเรา นะครับก็ต้องมั่นใจว่าอัลลอฮ์ตอบรับแน่นอนหน้าที่ของเราก็คือขอให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ยิ่งขอมากเท่าไหร่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งรักมากเท่านั้นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งพี่น้องที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือว่า ในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องต้องคิดให้มากๆนะเกี่ยวกับเรื่องของการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ เราทำถูกต้องตามระเบียบการของการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับเราหรือเปล่าพี่น้อง เช่นมารยาทต่างๆในการขอดุอาเนี่ยเรา ทำตามขั้นตอนต่างๆดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราเอาไว้บ้างหรือเปล่า จะขอบอกกับพี่น้องในบางส่วน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรา กำลังพูดคุยก็คือการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นมารยาทบางส่วน นะครับหรือเป็นมารยาทที่บางข้อถือเป็นวาญิบ บางข้อถือว่าเป็นสิ่งที่เน้นหนักให้กระทำระหว่างที่เราวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข้อที่หนึ่ง ผู้ขอนั้น จะต้องมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใจเนี่ยมุ่งมั่นกับอัลลอฮ์อย่างแท้จริงใจไม่เฉยไฉ ไม่ใช่ใจก็คิดไปทางหนึ่งปากก็ขอร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะไอ้ใจก็คิดเรื่องค้าขายคิดอะไรต่ออะไรไปเลยเถิดใจไม่ได้มุ่งกับอัลลอฮ์และไม่ได้ขอต่อพระองค์ในสภาพที่ อยากจะได้อย่างแท้จริง ต้องขอต่ออัลลอฮ์ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นแล้วก็ ปรารถนาอยากจะได้อย่างแท้จริงในสิ่งที่ตนเองวอนขอ นี่เป็นข้อปฏิบัติข้อหนึ่งดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ข้อที่สอง ก่อนจะเริ่มต้นการขอดุอาต่ออัลลอฮ์เนี่ย พี่น้องจำไว้นะ ต้องสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียก่อน และตามด้วยการศอลาวาตให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียก่อน พี่น้องกล่าวสั้นๆก็ได้ พอเริ่มจะขอดุอา อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด แค่นี้สั้นๆแค่นี้ก็ได้ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมวลการสรรเสริญทั้งหลายเป็นของอัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งสากลและจักรวาล สรรเสริญอัลลอฮ์ ต่ออีกประโยคนึงว่าอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดประทานพรอันประเสริฐให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดด้วยเถิด เขาเรียกว่าศอลาวาตให้แก่ท่านนบีสรรเสริญอัลลอฮ์ศอลาวาตให้แก่ท่านนบีหลังจากนั้นให้เริ่มขอ จะสรรเสริญอัลลอฮ์ ยาวๆก็ได้ จะศอลาวาตให้แก่ท่านนบีเหมือนดังที่ศอลาวาตในละหมาดก็ได้ ข้อสำคัญก็คือเป็นมารยาทประการสำคัญที่ก่อนจะเริ่มต้นการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ ให้ศอลาวาตให้สรรเสริญต่ออัลลอฮ์เสียก่อนแล้วก็ศอลาวาตให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการที่สาม ตั้งใจอย่างแน่วแน่ในการขอดุอา และก็มีความมั่นใจ ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับการขอดุอาของเราอย่างแน่นอน ซึ่งการตอบรับดุอาเมื่อสักครู่คุยแล้วว่า อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาในสถานภาพใดนั้นขึ้นอยู่กับความประสงค์ของพระองค์ ขอให้เราตั้งใจให้แน่วแน่ ขอให้เราได้มุ่งมั่นโดยมีหัวใจผูกพันมุ่งตรงสู่อัลลอฮ์อย่างแท้จริงแล้วก็ขอในสภาพที่เราอยากจะได้ในสิ่งที่เราวอนขอตั้งใจให้มันจริงๆ ไม่ใช่ขอดุอาแบบใจลอยนะ หลังจากนั้นเราก็ต้องมอบหมายกับอัลลอฮ์ ขอดุอาแบบนี้แล้วเนี่ยมอบหมายกับอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์จะ ให้เราในสถานภาพใด นะครับให้รับตอบรับดุอาของเราในสถานภาพใดเนี่ยมันมีสามสถานภาพใช่ไหมหนึ่งอัลลอฮ์ตอบรับเดี๋ยวนั้นเลยขอสองขอมากๆแล้วอัลลอฮ์ก็ ให้ในสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเรา ก็คือให้บาละต่างๆพ้นไปจากชีวิตของเราหรือไม่ประทานให้ในสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่เราวอนขอ นะครับหรือข้อที่สามอัลลอฮ์ตอบรับเหมือนกันแต่พระองค์เก็บเอาไว้สะสมเอาไว้เป็นคุณงามความดีที่พระองค์จะมอบให้แก่เราในโลกอาคิเราะห์ อันนี้มอบหมายกับอัลลอฮ์ไปเลยว่าอัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของเราในสถานภาพหนึ่งในสาม หนึ่งในสามอันเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบแทนให้แก่เราอย่างไร ข้อสำคัญเนี่ยพี่น้องต้องไว้วางใจกับอัลลอฮ์ คำว่าตะวักกัลอะลัลลอฮ์หรือตะวักกุล คือการไว้วางใจมอบหมายไว้วางใจกับอัลลอฮ์ก็คือ มอบหมายให้อัลลอฮ์ตัดสินว่าพระองค์จะตอบรับดุอาของข้าพระองค์ในสถานภาพใด โดยที่คนที่มอบหมายกับอัลลอฮ์อย่างเนี้ย เป็นเรื่องที่ดีงามอย่างยิ่งพี่น้องเพราะอะไรรู้ไหมพี่น้อง เพราะว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรู้ดี ว่าการที่เราวอนขอสิ่งหนึ่งต่อพระองค์นั้น ถ้าสิ่งนั้นมันดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะประทานให้แก่เราอย่างแน่นอน แต่พระองค์บางทีพระองค์รู้ นะครับไม่ใช่ใช้คำว่าบางทีนะพระองค์รู้ ว่าสิ่งที่ เราวอนขอนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเราในอนาคต พระองค์ก็ยังไม่ให้สิ่งนี้กับเรา นะครับอาจจะไปมอบให้ในโลกอาคิเราะห์แต่ว่าสิ่งเนี้ยพระองค์รู้ว่ามันเรื่องมันเรื่องที่ไม่ดีแหละเช่นขอดุอาให้ให้ร่ำรวยขอดุอาให้มีริสกีเพิ่มพูนขึ้นให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยอัลลอฮ์รู้ว่านี่คนคนเนี้ยนะ ถ้ารวยเมื่อไหร่แล้วแล้วก็หันหลังออกจากศาสนาอย่างแน่นอนเหมือนดังที่คนในยุคก่อนๆพอรวยขึ้นมาปั๊บเนี่ยหันหลังให้กับศาสนาโดยปริยาย อัลลอฮ์รู้ดีพระองค์ก็ประวิงเวลาเอาไว้ก่อน คือในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์เนี่ยเราจะต้องไว้วางใจกับอัลลอฮ์ด้วย มอบหมายให้อัลลอฮ์เป็นผู้ตัดสินว่าสถานภาพใด เป็นสถานภาพที่อัลลอฮ์เห็นว่าเหมาะสมที่สุดที่จะตอบรับดุอาของเรา ข้อสำคัญคือเราต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ในสภาพที่เรามุ่งมั่นกับอัลลอฮ์ ตั้งใจ แล้วก็มั่นใจในการที่อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาให้แก่เรา นะครับนี่คือข้อหนึ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง จะต้องปฏิบัติในขณะที่เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ อีกประการหนึ่งอีกสักประการหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้น นะครับ ตรวจสอบดูพฤติกรรมของตนเองอันเนี้ยเป็นเรื่องที่หลายๆคน เวลาโทรศัพท์มาถามอาจารย์ขอดุอามานานแล้วทำไมอัลลอฮ์จึงไม่ตอบรับเลย พอเวลาใช้ให้ไปพิจารณาข้อเนี้ยนะ พิจารณาดูซิว่าอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เครื่องอุปโภคบริโภคเอาริสกีประเภทไหนมาใช้ นะครับอุปโภคบริโภคเนี่ยมันเกี่ยวข้องมันเกลือกลั้วอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่า ลองไปตรวจสอบดู สี่ห้า ประเด็นนี้ที่พูดให้พี่น้องฟังในวันนี้น่าที่จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจ ให้พี่น้องได้เกิดความเข้าใจในมัสอะละห์ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดุอาที่เราวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะข้อสุดท้ายเนี่ยไปดูซิว่า มีอะไรบ้างที่เป็นความผิด นะครับที่เราได้อุปโภคบริโภคเนี่ยเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยทั้งกินทั้งดื่มทั้งเอามาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะ มันมีของฮารามเจือปนหรือเปล่าถ้ามีของฮารามเจือปนต้องหยุดเลย สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่ในหะดีษบอกว่าอัลลอฮ์ จะไม่ตอบรับการขอดุอาของคนเหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับก็ฝากกับพี่น้องสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์